นายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยาได้เข้าปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสำนักงานสาขาพัทยาเพื่อรองรับไทยเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะกลับมาใช้บริการหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง สวนนงนุชพัทยาตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งทับสิบเอ็ดถึงสิบสอง หมู่ เก้า ถนนพัทยากลาง ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สำนักงานแห่งนี้ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสำนักงานใหม่ทั้งหมดเพื่อเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวที่จองผ่านเคาน์เตอร์ทัวร์ต่างๆในเขตพัทยาและเคาน์เตอร์ทัวร์ตามโรงแรมจองผ่านสำนักงานขายพัทยากลางซึ่งมีบริการรถรับส่งพร้อมมัคคุเทศก์ต้อนรับบนรถนำพาเที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาตามที่ลูกค้าได้สั่งจองและซื้อแพ็กเกจไว้
แล้วตรงนี้ต้องไป เต็มเรื่อยๆเหรอ